ลูกแพร์แดงนะคะ 1 กิโลได้ 3 ลูก อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วยังแบบสดอยู่เลยค่ะ ปอกแบบง่ายๆเลยนะ ก็ใช้มีดนะคะ แกะสลัก ปอกออกมาค่ะ เนื้อข้างในเขาจะแบบฉ่ำน้ำมากเลยนะคะ แล้วก็เอาแบบคำโตเลยนะ หนึ่งลูกแบ่งเป็นสี่ส่วนเลย แบบว่าไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะ ก็ปาดไส้ออกนะคะ แล้วก็มีดก็คมแล้วก็บางอะค่ะ มันจะปอกง่ายแล้วมันก็ถนัดมือด้วย ค่อยๆปอกตามแนวยาวนะคะ ปอกแล้วก็กินได้เลยค่ะ <laughs> ปอกเอาเปลือกออกแล้วก็กินหมดแล้วก็ค่อยๆปอกต่อ กินไปปอกไปอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ได้อารมณ์ดีเหมือนกันนะ มันกรอบมาก ฉ่ำน้ำแล้วก็หวานค่ะ หวานมาก